พยากรณ์ทะเลวันที่ 16 ตุลาคม 65 ตอน 7.30 น.นะครับ
มีไก่ย่างเห็นไหมเห็นควัน ช่วงนี้น้ำกำลังขึ้นนะครับผม กรุงเทพตอนนี้23องศาอ๋อเท่าๆกันเท่าๆกัน แถวนี้ก็23องศาเหมือนกันนะครับ ชลบุรีก็23องศา
เช้าวันอาทิตย์นี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มมาเล่นน้ำกันแต่เช้าเลยนะครับผมพร้อมกับบรรยากาศลมหนาวนิดๆนะครับ เดินจากหาดบางแสนไปแถวแหลมแท่นกันต่อนะครับ
นี่ครับแถวนี้ก็ น้ำใส ยังกับน้ำอยู่ในเกาะนะ ไหนคะที่นี่ที่ ตื่นมาเจอพอดีโอ้โห ที่นี่ที่ชนนะครับผมอ๋อชนบ้านเรา <laughs> ที่แหลมแท่นนะครับผมแหลมแท่นผมเดินเลยหาดบางแสนมาแล้วประมาณแหลมแท่นล็อก17อยู่ตรง ก่อนที่จะไปเขาสามมุกนะครับผม มี ที่ให้เที่ยวเยอะเหมือนกันนะครับผม อย่ามาลื่นล้มตรงนี้นะ
ใครที่ชอบบรรยากาศทะเลแบบนี้ก็กดติดตามกันไว้ได้ครับ